สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุณอาพาไปนะครับ วันนี้ก็วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งที่เราจะได้เริ่มทำการ Renovate บ้านหลังเก่านะครับ นี่ตรงนี้เป็นบ้านหลังใหม่ นี่คือบ้านหลังเก่าครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกัน กลับกล้องก่อนนะ นี่ครับคือบ้านหลังเก่าที่สร้างมาตั้งแต่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ก็ตอนนั้นก็ทำหนึ่งปี ก็ปี สี่เจ็ด ก็ได้ขึ้นบ้านใหม่ไป แต่ว่าณตอนนี้ครับ ก็ มีการนะครับที่จะขยายถนนวงแหวนรอบใน ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งทางบ้านก็จะโดนไปเนี่ยครับ ก็จุดตรง นี้พอดีครับนี่ประมาณนี้นะครับที่จะโดน เวนคืนนะครับ ผมต้องทุบ ส่วนนี้ออกนะ ก็เลยจะพามาดูสภาพภายในของบ้าน ตัวที่เป็น ระเบียงนี้นะครับ ผมก็จะต้อง ทุบออกไปเช่นกันครับ ตอนนี้ก็รอทางทีมช่างมานะครับ ก็ได้ทำการติดต่อเรียบร้อยนัดวันเวลาเรียบร้อยแล้วเป็นวันที่หนึ่ง ในบ้านก็ ทำให้มันโล่งๆไว้นะครับ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ส่วนหนึ่งที่ เรายังยกไม่ได้ก็ต้องรอให้ ทางช่างนั้นมาช่วยยกนะครับ เราก็อาจจะต้องถอดไฟนะครับ ถอดผ้าม่าน ออก ครับ ประตูตัวนี้ก็จริงๆก็สามารถเอาไว้ใช้ได้อีกนี่เป็นห้องนอนแม่เดิมนะครับ ก็ห้องนอนนี้ก็จะโดนเปลี่ยนเป็นระเบียงใหม่นะครับ ก็บันทึกเป็นความทรงจำเอาไว้ พอไม่มีเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็เสียงพอเข้ามาเงี้ยก็เสียงจะก้อง นะครับ เป็นธรรมชาติเป็น สิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าเผื่อห้องโล่งๆมันก็จะเสียงก้อง ในส่วนของแผงนี้ก็ยังจะเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงพื้นนะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาเจ้าเก้าอี้นี้ต้องยกเก็บนะครับ ต้องยกไปเก็บ นะครับ เดี๋ยวจะเอากรอบรูปลงไว้ด้วย นะครับ ในส่วนข้างหลังก็เปลี่ยนแปลงเช่นกันครับ ก็ค่อยๆทำในทีละจุดทีละส่วนนะ นี่ครับ ก็บันทึกเอาไว้ครับ ก็เดี๋ยว ขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ความคืบหน้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะนำเสนอให้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานช้างกันเลยทีเดียวครับ หลังจากสร้างหลังใหม่แล้วก็ต้องมาดูแลเรื่องหลังเก่าให้เรียบร้อยนะครับ ก็คิดว่าภายในหกเดือนนี้ก็น่าจะสำเร็จก็ความคืบหน้ายังไงจะเอามารายงานครับ ยังไงฝากติดตามช่องคุณอาพาไปที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่จะนำมาบอกกันแบบนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ